สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ดีม service mdf ครับ กับทางเพจดีม service mdf เดี๋ยวพามาเบิ่งไถสวนครับ เพิ่นสิปลูกถั่วดิน แต่ก่อนมันเป็นสวนต้นอีหยังสักอย่างนี่แหละ ก็บ่รู้คือกันนะ นี่ครับ ต้นไม้ที่ปลูก มันคือต้นอีหยังก็เม้นเข้ามาบอกได้เด้อครับ นี่ครับ บัดทีนี้มันบ่เกิดครับ มันเหลืออยู่ 2 ถึง 3% เนี่ย ที่มันยังเหลือ ที่เหลือมันตายเบิดแล้วครับ ไถถิ่มเบิดแล้ว บัดนี้ก็จะมาไถเพื่อที่จะทำการปลูก บัดนี้เปลี่ยนรูปแบบปลูกเด้ บัดนี้ไปปลูกแนวอื่น บัดนี้สิไปปลูกไอ้อันบักถั่วดิน เดี๋ยวเฮามาเบิ่งว่าสิเฮ็ดเตรียมแปลงจั่งใดนะครับ ได้ยินว่าไถแล้วก็สิยกร่องว่าซั่น ยกร่องเลย เดี๋ยวเฮาสิพาพี่น้องครับมาเบิ่งการยกร่อง โดยใช้ไอ้ผานไถนะครับ ในการยก บ่ได้ใส่หางมายกนะครับ เพราะว่ามันจั่งบ่เสียเวลาเปลี่ยนนะครับ เฮาสามารถเอาหางอันนี้ยกได้เลยนะ ส่ำภาษาปลูกถั่วดิน ถั่วดินซื่อๆ นะ เฮาบ่ต้องไปเปลี่ยนให้มันเสียเวลานะครับ อันต้นใดที่มันยังบ่ตายเพิ่นก็ให้จ่งไว้ครับ บ่ได้ให้ไถเบิดเลยเด้ ต้นใดยังอันนี้อยู่ก็เฮาก็จ่งไว้ โอ้ จักไร่บ่นี่แปลงนี่ สิบ่ 5-6 ไร่พุ้นบ่ เพิ่นก็มาฝังฮั้วไว้อย่างดีครับ ล้อมฮั้วไว้ ตอนนี้ถอยเอา โอ้ ปลูกจั่งใดจั่งบ่ตรงแหม คือจั่งมันโค้งนี่แหมพี่น้อง คือจั่งอันนี้มันโค้งไปร่องอันนี้ ฝั่งนั้นก็กำลังฝังฮั้วครับ เพิ่นสิเฮ็ดเฮือนหรือจั่งใด น่าจะเฮ็ดเฮือนละมั้ง เห็นเคลียร์ลิงพื้นที่เรียบร้อยแล้ว มื้อนี้มาฝังฮั้ว มาตั้งแต่เช้าพุ้นเด้ มื้อนี้ออกงานสายครับ ตากล้องออกงานสาย <laughs> ผานของใครเฮงหลิว ห้อย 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 โอ้ย <laughs> โอ้ย ทีแรกว่า โอ้ย ทีแรกคิดอยู่ว่า เอ้า ฮั้วเขาเจ้าคือสิอันนี้เร็วแท้ ฮั้วเขาเจ้าคือสิเอียงเร็วแท้ว่าซั่น ว้าย บัดนี้มันบ่แม่น โชเฟอร์รถไถตำตัวนี้มันจั่งเอียง มันจั่งนอนเปเล็ดเป็ดจั่งนี้ เอ้ย <laughs> สิม้างฮั้วเขาเจ้าแล้วบัดนี้แม่เอ้ย ก็ถอยไปประมาณ 30 เมตรได้อยู่ครับ โอ้ ดินนี่มันเป็นจั่งใดวะ งามครับ ดินไถง่ายครับ ดินแบบนี้ ดินทราย แปลงส่ำนี้ก็น้ำมันก็เติม 500 ก็น่าสิเหลืออยู่มั้ง แต่ว่าน้ำมันเนี่ย ให้ไปซื้ออยู่ปั๊มใหญ่นะครับ ปั๊มน้อยแถวบ้านนี่อย่าไปซื้อเด้อ มันได้หน่อยนะครับ ลองเปรียบเทียบเบิ่งแล้ว ถ้าไปซื้อในเมือง พวกปั๊มพีที ปั๊ม ปตท. เชลล์ในเมืองเนี่ย มันจะได้หลาย แต่ว่าปั๊มที่เขาขายตามหมู่บ้านน่ะแหม บ่แม่นซื้อแกลลอนมาขายเด้ ก็เป็นตั้ง เป็นปั๊มขนาดเล็กนี่ล่ะ ปั๊มขนาดเล็ก มีสองสามหัวจ่ายนี่ล่ะ มันได้หน่อยครับ โอ้ ก็ได้หน่อย ก็หลายอยู่เด้ เกือบครึ่งคืบมือพุ้นละไป แต่ถ้าเขาไปซื้อในเมืองนะ โอ้ ได้หลาย ไถเนี่ย จะบ่รู้สึกเลยว่าน้ำมันเนี่ยเป็นหยังคือลดเร็วนะครับ หาลางเทื่อนะ หาลางเทื่อ เดี๋ยวผม อันเนี้ย หาลางเทื่อเนี่ย เฮาเติมเนี่ย เฮาไปซื้อในหมู่บ้านมาเนี่ย เฮาเติมปั๊บ พอเติมไปแล้ว มันหน่อยๆหนึ่งนี่ เติมไปปุ๊บ มันแค่พอเฮ็ดให้ไอ้เข็มลูกลอยน่ะ มันขยับขึ้นซื่อๆ แต่น้ำมันน่ะมันบ่ได้หลายเด้ บัดทีนี้เวลาเฮาไปไถ เฮาเลยรู้สึกว่าน้ำมันน่ะมันลดลงเร็วนะครับ อันนี้ก็มี เหตุผลว่าเป็นหยังน้ำมันจั่งลดลงเร็วนะ เพราะว่าน้ำมันที่เฮาเติมไปมันน้อยครับ มันน้อยแล้วมันแค่ โอ้ จินตนาการตามผมไปเด้อ ถ้าผู้ใดซ่อมรถ ถ้าผู้ใดเฮ็ดรถอยู่แล้วนะ มันจะเข้าใจง่ายอยู่ว่า น้ำมันที่เฮาเติมไปห่าลางเทื่อเนี่ย มันแค่ไปสะกิดลูกลอยให้มันขยับขึ้นนิดเดียว แล้วเข็มมันก็ตีขึ้นไป ห่าลางเทื่อก็ตีขึ้นไปขีดกว่า 2 ขีดกว่าจั่งซี้แหม ทั้งๆ ที่ตามความเป็นจริงเนี่ย มันจะอยู่ประมาณ เอาสมมุติเข็มมันตีขึ้น 2 ขีด แต่ตามความเป็นจริงเนี่ย เข็มมันตีขึ้นขีดครึ่งเอง ประมาณนี้ครับผม มันก็เลยเฮ็ดให้เฮารู้สึกว่า เอ้า เป็นหยังน้ำมันมันคือเบิดเร็วแท้นะ โอ้ ไถใกล้สิแล้วแล้ว เดี๋ยวสิถ่ายจนใกล้สิจบงานเลยเด้อ เอาจนมันจบโลด เหลืออีกหน่อยเดียวนี่ ไถแล้วก็สิยกร่องครับ ปลูกถั่วดิน ติดตามคลิปต่อไปเด้อ ยกร่องอะ เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่ง เขายกจั่งใด ปลูกถั่วดิน ถ้าเป็นพื้นที่ที่มีน้ำหลาย เขาก็ปลูกพวกหอม ปลูกพวกผัก เอาไปขายนะครับ ยกร่องคือกันนี่ละ ปลูกแล้วเขาจะเอาไปขาย ตอนนี้กำลังเก็บแบ่งนี่ กำลังแบ่งสิเก็บร่องกลางนะ ปานนั้นว่าบ่มีงานว่าซั่น งานเบิดแล้วนี่เดี๋ยวนี้ว่าซั่น แต่สตาร์ทรถออกจากบ้านทุกมื้ออะ โอ้ย เพิ่นนี่แหม <laughs> ก็พอได้มีได้ใช้อยู่ เห็นว่าก็ได้เนาะ มื้อนี้ผมบ่ได้ออกไปไถไสเด้อมื้อนี้ เบิดงานคือกัน ผมเนี่ยเบิดคักเลย บ่มี <laughs> บ่มีอีหลีเลยแหละ ถ้าแต่ปั่นนาดำอย่างเดียวตอนนี้ ก็บ่กี่เจ้าดอก โอ้ ฟ้าครึ้มเด้ ครึ้มแบบเอาๆ หั้นนะ ฝนสิตกก็บ่ตก อู้ โพดแล้ว ใกล้แล้วครับ ใกล้สิเบิดแล้ว เนี่ยก็จะถอยดึง ถอยดึงเข้าเรื่อยๆ นะครับ นี่มันมีต้นนี่ขวางอยู่ นี่ต้นเดียวหนึ่ง ไถหะออกเบิดโลดหน้าวะ <laughs> ว้าย มันเครื่องนี่แหละ เอา สิเก็บงานแล้วครับพี่น้อง เหลืออีกจักรอบหนึ่ง สองรอบก็น่าจะแล้วแล้วครับ โอ้ โอ้ ผานห้าครับ ใบก็บ่ซ้ำกัน ใบผานก็ได้ ตัวหนึ่งใหญ่ ตัวหนึ่งน้อย <laughs> งบประหยัดครับ ถึงจะแก่แต่ก็เก๋าว่าซั่น 8-9 ปี 10 ปีแล้วรถคันนี้ ห้วย บ่เห็นหุงบ่ เดี๋ยวนี้คือเปิดไฟ <laughs> เอา ใกล้แล้วพี่น้อง ใกล้แล้ว นี่ก็สิแล้วแล้วนี่ รอบสุดท้ายแล้วครับ เสร็จเรียบร้อย อ่ะ ไปติดตามนะครับ EP ต่อไปนะ ในเรื่องของการยกร่องนะ สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำนะครับ